บอกว่าทุกปีต้องไปช่วยชาวบ้านในอำเภอแล้วพวกร้านก็ ก็ดีฮะก็ไป
ขอให้เป็น คนคน คนอะไรนะ
ยังเข้มงวดเรื่องมาตรการท่านปรเมศท่านกำกับอยู่นี่ผมก็จะไปตรวจ นี่
จะต้องเอา ห้าคน
ใช่
เนี่ย เดี๋ยวคิดสภาพสถาน
นั่นเหรออ้าว ไม่ไม่ไม่ตรงนี้ก็ได้ พี่น้องชาวอุดรธานีที่จะกราบขอบพระคุณ ท่านเจ้าของนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีนะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดกำหนดเวลาเลยก็คือช่วงหลังเดือนมิถุนากรกฎาคมสิงหาช่วงนั้น นะครับอุดรธานีก็ประสบกับสภาพของผู้ติดเชื้อ ในจังหวัดอุดรธานีโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยสูงขึ้นมากแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยพุ่งขึ้นไปสูงในจังหวัดขณะนั้นเนี่ยเรามีภาระต่อวันที่ดูแลผู้ป่วยมากถึง สามพัน คน ครับในช่วงเวลานั้นเองเราได้รับความอนุเคราะห์จากหลายๆภาคส่วน ในวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ทางนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีแห่งนี้ครับ เฮียต้อยติ่ง ซอหงนะครับแล้วก็พี่โจอี้รวมทั้งคนต่างๆนะครับที่กรุณาให้กำลังใจพวกเราในในรูปแบบของการให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการดูแลพี่น้องชาวอุดรธานีที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยโรงพยาบาลทั้งหลายไม่สามารถรองรับไว้ได้ หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านนายแพทย์สาธารณสุขคงจะพูดต่อหรือท่านผอ.ฤทัย นะครับแต่ในส่วนของผมเนี่ยก็ขอขอบคุณ จากใจจริงเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหันหน้าไปทางไหนมันมันมันไม่เจอทางออกนะครับจนมาเรามาได้รับความเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์สถานที่ที่นี่ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณจนทำให้เรามีเวลาพอที่จะ เอาเวลาไปดูแลสถานการณ์ ร่วมกับหน่วยงานที่ควบคุมโรคครับสาธารณสุขเป็นหลักอสมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จนทำให้สถานการณ์อุดรธานี ในวันนี้ เรามีผู้ติดเชื้อ ต่ำกว่าร้อยมากว่าเดือนแล้ว แล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีผู้ติดเชื้อต่ำกว่าห้าสิบในระดับต่ำกว่าห้าสิบจะมีถ้าทำเกินห้าสิบไปบ้างนิดหน่อย วันนี้ก็สี่สิบกว่าคน นั้นก็ จาก สามพัน คนที่เราเคยรักษาในช่วงเวลานั้นตอนนี้เหลือห้าร้อยกว่าคน โรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลชุมชน ก็โดยคำบอกเล่าของท่านนายแพทย์สาธารณสุขท่านผอ.โรงพยาบาลศูนย์ก็พอจะรองรับไว้ได้แล้วช่วงเวลานี้ นะครับเราได้ทยอยปิดโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลทางเลือกอื่นๆโรงแรมหรือโรงพยาบาลสนามเนี่ย หมดทุกแห่ง ที่ศูนย์มรกตแห่งนี้ในนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีก็เป็นที่สุดท้ายที่ปิดตัวลงตั้งแต่เมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนก็คือเมื่อสองวันที่แล้ว ก็คนไข้หมดแล้วเราก็มีภาระเพียงแค่การเคลียร์สถานที่เก็บอุปกรณ์นะครับก็ก็เลยถือโอกาสในวันนี้มากราบขอบพระคุณ เฮียแต้ติ่งอ่ะ ซ้อหงนะครับแล้วก็ทั้งคณะทั้งหมดนอกจากนั้นเนี่ยผมต้องกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนเลยปภทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาช่วยตั้งแต่วันแรกครับ มาช่วยตั้งแต่ทำผังหลายพันคนในช่วงเวลา สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาโรงพยาบาลสนามที่ ราชภัฏสามเท้าเนี่ยผมไปทุกวัน แต่ที่ผมจะได้มาเฉลี่ยอาทิตย์หนึ่งครั้งถึงสองครั้งนะครับว่าฝากท่าน ขอบคุณครับก็ต้องพูดนิดหน่อยเพื่อให้ทุกที่ไปที่มาตามสมควรก็ลำดับต่อไปจะขอให้ท่าน
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เข้าสู่ซอหงนะครับ ว่าถ้ามีขนาดนี้มันมีได้ สนามทำโฮสเทลนะครับ สามารถรับ คนได้ถึง และขณะเดียวกันก็ ท่านผู้ว่าที่นะครับท่านนายอำเภอ อำเภอท่านนายกจังหวัด ตึงมากนะครับ จนพอเริ่มมันเริ่มลดลงนะครับก็ ก็ต้อง รับจังหวัดอื่นเขา ใช้เวลาเขียนสามเดือนครับ อุดร
ดูแลคนไข้จะติดเชื้อจะไม่ติดเชื้อกลุ่มเสี่ยงต้องจัดหาแล้วก็ส่งกลับข้อมูลให้สจกับท่านผู้ว่ากรรมการของจังหวัด สิ่งที่เราได้รับคือคนอุดรไม่ทิ้งกันอันนี้ก็ยกตัวอย่างเพราะภาครัฐเองเนี่ยมีว่าถ้าไม่ได้เอกชนสนับสนุนหรือช่วยมันไปต่อลำบากและมันไม่คล่องตัวนะคะส่วนจุดที่สองที่หมิวได้เรียนรู้จากตรงนี้คือหมิวได้เกิดระบบของ Smart Paperless เป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันจะส่งผลสะท้อนต่อโรงพยาบาลอุดรในอนาคตทั้งหมดคือเราจะไม่ใช้กระดาษ ในการทำงานและต่อไปนี้เราใช้เทคโนโลยีมาช่วยทำให้คนทำงานได้ง่ายขึ้น ถ้าไม่มีศูนย์มรกต ให้เราได้เรียนรู้จนเปลี่ยนระบบได้เนี่ยตอนที่เกิด เกิดคุกติดเชื้อ ห้าพัน กว่าคนเนี่ยโอ้เรารับมือไม่ไหวแน่เพราะตอนนั้นเนี่ยเราทำเทคโนโลยีไปแล้วเป็น paperless แล้วเราถึงได้ดูแลคนคุกโดยมีมีศูนย์อยู่ที่ห้องประชุมที่โรงพยาบาลอุดรธานีแล้วก็ใช้ telemed ในกับคนคุกเอานะคะ อันที่สามคือจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดในการเรียนรู้ของหมอที่จะต้องดูแลผู้ป่วยโควิดในโรงพยาบาลสนามทั้งจังหวัดอุดรธานีต้องมาผ่านการฝึกงานที่นี่ทำให้เขากลับไปเนี่ยสามารถดูแลประชาชนอุดรธานีได้ เลยจะเรียนบอกว่าถ้าไม่ใช่เพราะณศูนย์มรกตแห่งนี้เนี่ย สามเรื่องใหญ่ๆเนี่ยมันคงจะ เกิดขึ้นไม่ง่ายนักค่ะ
ที่ที่ได้มาเรารู้สึกว่าคำว่านิคมแล้วเราขับขับผ่านมาไกลมาก แล้วเรามาเห็นโกดังเรารู้สึกว่าตายแล้วเราจะอยู่ไงมันเหมือนสนามมันเหมือนเราออกรบจริงๆอะค่ะ อยู่แรกๆเราก็รู้สึกลำบากรู้สึกทดท้อถดถอยจริงๆยอมรับเลยค่ะถดถอย ทำด้วยความจำไปจำใจค่ะต่อมาต่อมาก็เลยว่าอ้าวมันเป็นหน้าที่ยังไงเราก็ต้องทำเราคิดแค่นี้ค่ะ พออยู่ไปอยู่มาเรื่อยๆเราเกิดความผูกพันทุกวันนี้ยัง move on ไม่ได้เลยค่ะเลี้ยวรถผิดนะคะเมื่อเช้านี้ยอมรับเลยว่าเลี้ยวรถผิดตามปกติออกจากบ้านต้องเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาศูนย์มรกตใช่ไหมคะ ว่าแล้วก็เลี้ยวขวาไปโรงพยาบาลวันวันแรกที่ไปทำงานเลี้ยวซ้ายค่ะ ก็เลยต้องไปกลับไปยูเทิร์น ก็รู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันกลายเป็นว่ามาเรามาที่นี่เรารู้สึกรักรู้สึกผูกพันเมื่อกี้นี่คนขณะขับรถมาคนไข้ยังโทรมาถามเลยว่าเขาจะเอาของมาบริจาคเราเลยบอกว่าปิดแล้วขอโทษจริงๆให้เอาไปในในโรงพยาบาลนะคะคนไข้ก็ยังนึกถึงเราตลอดนะคะทุกคนหลายๆคนก็ไลน์มาถามเขาบอกว่าจะมีโรงพยาบาลสนามที่ไหนดีเท่าที่นี่ไม่มีแล้วเขาบอกอย่างนี้ แล้วอีกคนที่ก่อนที่เราจะส่งสั่งส่งปิดนะคะเขาก็เขาก็บอกว่าเราจะย้ายเข้าไปหนองหานหรือไปโรงพยาบาลเขาบอกเขาไม่อยากไปเขาขออยู่ต่อจนวันเขาออกได้ไหม นั่นคือความผูกพันของคนไข้ที่มีกับเรานะคะที่มีต่อที่นี่ ตอนแรกเรารู้สึกว่ามันกันดารแต่ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราเราที่นี่คือดีที่สุดในโรงพยาบาลสนามที่ที่ผ่านมาขณะที่ที่ตัวเองเคยไปที่ บุษราคำมาเราก็ยังไม่รู้สึกผูกพันเท่าที่นี่เลยค่ะเรารู้สึกว่าเราที่นี่เรา เรามาจากจากศูนย์แล้วทุกวันนี้เรากลายเป็นเป็นที่ที่ตอนเย็นแสงสวย กินข้าวก็อร่อยเรากลับไปเราน้ำหนักเพิ่มกันทุกคนนะคะที่นี่ สำหรับที่นี่นะคะ
ให้โอวาทนะครับนะครับ ก็ถือว่าเราได้คุยกันในตรงตลอด ธรรมดาธรรมดานะครับ ก็กราบเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ท่าน สยามสิริมงคลนะครับ และก็ท่านสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็ท่านผอโรงพยาบาลศูนย์นะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน แล้วก็ น้องๆที่เป็นพยาบาลหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกท่านนะครับ ผมเองผมรู้สึก ดีใจนะครับ ที่ว่าได้มีโอกาสได้รับใช้นะครับ เริ่มที่ว่าจะคิดตรงนี้ที่เราจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ได้ได้ก็เพราะ ไม่ขอ
ครับผม ครับก็พอดีทางท่านประธานเนี่ยก็ เห็นติดตามข่าวท่านผู้ว่ามาตลอดแล้วก็ทุกคน จังหวัดอุดรเนี่ยเดือดร้อนตั้งแต่ตอนแรกๆสมัยตอนแรกสุดทุกคนก็คงจำได้ที่ว่าคุณพ่อได้พาคนอุดรจากภูเก็ตมาตอนนั้นก็คิดว่าทำเต็มที่แล้วแต่ก็ยังเห็นคนอุดรยังพยายามอยู่ ยังช่วยทำตู้ตู้แบ่งปัน หรือว่ายังมีการโอนเงินหรือว่ามีการช่วยซื้อของอยู่ หลังจากนั้น พอรู้ว่าสถานการณ์มันเริ่มแย่ขึ้น คุณพ่อก็เลยพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นเราใช้ที่เนี่ยทำอะไรได้ไหม ทางที่บ้านทุกคนก็บอกว่าได้ ทั้งที่ว่าตัวผมเองผมผมก็รู้อยู่แล้วว่าจะมีลูกค้าจะมาเช่า แต่บอกว่า ตามที่พ่อต้องการดีกว่า หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนเลย โทรบอกลูกค้าว่าตรงนี้ขอหยุดก่อน แล้วเราขอทำให้คนอุดรต้องอยู่รอดได้ก่อน อันนั้นเป็นสิ่งที่ว่าคุณพ่อผมต้องการ ครับ แล้วตอนนี้ ก็คิดว่าเห็นว่ามันโอเคแล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่า ยินดีด้วยครับ ครับผม
ทาง ท่านผู้บริหารนี่ผมไม่ได้แล้วก็นอกจากไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายแล้วยังทุกอย่าง นะครับก็กราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปโอเคไป เอาใครที่อยู่ทุกวัน
แล้วก็ข้างหลังข้างหลัง คุณหน้า จังหวัดเป็นคนสร้างนะ
ไปใครอยู่ทุกวันไปเอาพวกอยู่ทุกวันก่อน แต่มีครบมีครบแต่เอาพวกอยู่ทุกวัน
ไปไหนมาไหนทักนะบางทีแก่แล้วลืม จำไม่ได้